สวัสดีค่ะ Keiji Home นะคะ เช้านี้เคจิกับคุณตาก็ตื่นมาเล่นกันตั้งแต่เช้าตั้งแต่ยังไม่ได้ทานข้าวเช้าค่ะ ของเล่นก็หาง่ายๆในบ้านเลยนะคะ แค่เล่นกลิ้งม้วนเทปใสก็สนุกกันแล้วค่ะ
ขี้คร้าน
ได้เวลาทานมื้อเช้ากันแล้วค่ะ ทานกับพื้นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็มีน้ำพริกปลาย่าง แล้วก็ผักสดนะคะ ผักรส แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม ส่วนเคจิกับป๊าป๊าทานไก่ทอดค่ะ ป๊าป๊ามีผัดกะเพราไก่ มีหมูปิ้งด้วยนะคะ เคจิเขาชอบทานข้าวเหนียวมากๆค่ะ ทานได้ทั้งมื้อเช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลยนะคะ แล้วก็มารอบนี้เคจิสบายท้องค่ะ สามารถทานได้ทุกอย่างนะคะ ก็ระวังแค่เรื่องน้ำแข็งอย่างเดียวค่ะ
อะไรนะ
พอทานข้าวเสร็จนะคะคุณตาสั่งแป้งข้าวหมากแล้วเขามาส่งพอดี
แป้งข้าวหมาก
คุณตาก็เลยแกะมาชิมค่ะว่าอร่อยไหม
ほら、お酒。
ป๊าป๊าเห็นคุณตาทานก็อยากจะลองชิมบ้างนะคะ
お酒のご飯。
ป๊าป๊าเป็นคนที่ชอบลองค่ะ อันไหนไม่แพ้ป๊าป๊าขอลองทานทั้งหมดเลยนะคะ
なんかね、こ
ちょっとでいいよ。お酒のご飯だよ。
กินได้หลายเมาแล้วเหมือนกันเนี่ย
タイの酒。
う。
ご飯。
わあ、うわ。サイヤの砂糖だね。
<laughs> เข้าเล่าข่าวกันนะคะ
うん。
<laughs> そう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 。
อืม
สี่สิบ これ、これ。
うん。
พ่อกินจ้ะ
กินกินได้กินได้เหรอ
<laughs> กินบ่ได้
でもあれじゃない？
うん。
茶、茶ペンマウだよ。
うん、じゃあ今おか。そう、私ちっちゃい頃も好きだった。今も好きだけど。เนี่ยนี่
เคยเลย ดู
เครียดแล้ว
เพื่อใหญ่เขา
เคจิงอนคุณตาไปแล้วนะคะ ไปอ้อนคุณยายเขา เขาจะต้องได้หอมได้อ้อนคุณยายคนเดียวนะคะ วันนี้เคจิก็จะอยู่กับคุณตาคุณยายเหมือนเดิมค่ะ ส่วนแม่กับป๊าป๊าก็จะไปซื้อของในเมืองกันนะคะ วันนี้แม่เคจิก็จะมาซื้อเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แล้วก็พวกอาหารแห้งขนม เอากลับไปทานที่ญี่ปุ่นค่ะ ขากลับก็คือกระเป๋าว่างทั้งสามใบเลยนะคะ แม่เคจิก็จะขนของไทยๆกลับไปทานกลับไปใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ ตั้งแต่แม่เคจิสามารถกลับไทยได้ทุกปีก็คือจะไม่ค่อยได้เข้าร้านไทยสักเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมีเข้าไปซื้อพวกผักสดบ้างนะคะ แต่ว่าพวกเครื่องปรุงนี้แม่เคจิซื้อไปจากที่ไทยเรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็มาช้อปปิ้งที่โลตัสนะคะสิ่งแรกที่จะต้องหยิบก็คือน้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น ยี่ห้อนี้อร่อยมาก มีรสชาติที่เปรี้ยวกลมกล่อมไม่เปรี้ยวโดดนะคะ แม่เคจิทานยี่ห้อนี้มาหลายปีแล้วค่ะ แนะนำนะคะทุกคนซื้อไปติดบ้านไว้สะดวกมากๆค่ะ ก็คือเทจากขวดแล้วนำไปปรุงอาหารได้เลยไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองค่ะ นอกจากน้ำมะขามเปียกแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือจะต้องมีน้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มแบบคืออร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ ไก่ทอดนะคะ ลูกชิ้นทอดทุกสิ่งทุกอย่างจบที่น้ำจิ้มไก่ค่ะ แม่เคจิชอบทานของแม่ประนอมนะคะ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็จะมีตราแม่ประนอมนี่แหละค่ะ ขายเยอะที่สุดนะคะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกน้ำจิ้มสุกี้นะคะ น้ำจิ้มชาบูต่างๆ มีมากมายหลายยี่ห้อมากๆเลยค่ะ แม่เคจิกำลังหายี่ห้อเดียวกับที่ทานกับหมูกระทะวันนั้นนะคะ ที่บ้านคุณตาค่ะ แต่ว่าที่โลตัสไม่มีขายนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับไปหยิบที่บ้านคุณตาแล้วล่ะค่ะ จริงๆแล้วเครื่องปรุงพวกนี้ที่บ้านคุณตาก็มีขายนะคะ แต่แม่เคจิไม่อยากหยิบค่ะ เพราะว่าเกรงใจนะคะ ถ้าหยิบเราหยิบทุกอย่างเนี่ยคุณตาก็ให้หมดทุกอย่างนะคะ ก็จะได้มาแบบฟรีๆ เดี๋ยวคุณตาขาดทุนค่ะ เอาไว้ขายให้ลูกค้าดีกว่านะคะ แม่เคจิก็มาหาซื้อแบบเล็กๆน้อยๆเอาไปทานค่ะ แม่เคจิไม่ได้ทานอาหารไทยทุกวันนะคะ เราซื้อไปแบบอย่างละขวดสองขวดก็จะอยู่ได้เกือบทั้งปีค่ะ มีเฉพาะปลาร้านะคะ จะต้องตุนกันหนักหน่อยค่ะ ส่วนป๊าป๊าก็ช็อปขนมไปฝากเคจิค่ะ มีขนมอะไรแปลกๆน่ารักน่ารักเขาก็เอาไปฝากลูกชายนะคะ แม่เคจิแพนกล้องมาเจอนี่ค่ะ เป็นชาเขียวที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะทุกคน เป็นชาของบริษัทอิโตเอ็นค่ะ เป็นบริษัทชาชื่อดังของญี่ปุ่นนะคะ แบบนี้ซองเล็กค่ะ ชงได้ห้าสิบแก้ว ชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะคะ แต่เรื่องราคาแม่เคจิไม่แน่ใจลองไปหากันดูค่ะสิ่งที่เคจิฝากซื้อวันนี้ก็คือลูกอมเมนทอสค่ะ เมื่อวานเคจิเขาเอาไปใส่โค้กน่าจะหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ไปวางไว้ที่โต๊ะ คุณตาก็คิดว่าเคจิไม่เอาแล้วนะคะ ก็เลยกินหมดเลย เคจิก็เดินมาฟ้องแม่กับคุณยายนะคะ ว่าคุณตาเนี่ยกินลูกอมของเขาหมด เขาจะเอาไปใส่โค้กเนี่ยไม่มีเลยนะคะ ก็เลยจะซื้อไปฝากสักสองอันค่ะ แต่คงไม่ให้เล่นแล้วค่ะ เสียดายโค้กนะคะ ซื้อไปให้เขาเฉยๆค่ะ ไอเทมต่อมาก็คือชาไทยค่ะเป็นชาไทยตรามือนะคะ ชาไทยในญี่ปุ่นก็เป็นที่นิยมมากๆค่ะ เพราะว่าจะมีรสชาติหวานกลมกล่อมแล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ซึ่งชาตรามือนี้ที่ญี่ปุ่นก็มีขายค่ะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูง แม่เคจิได้มาไทยทั้งทีก็ขอซื้อไปตุนไว้เลยดีกว่าค่ะ ไอเทมต่อมาก็จะเป็นแครกเกอร์ไส้สับปะรดนะคะ เป็นขนมของว่างที่แม่เคจิชอบมากค่ะ เพราะว่าทานปุ๊บอิ่มปั๊บ แถมอยู่ท้องนานด้วยนะคะ พอซื้อของจากโลตัสเสร็จก็มาแวะที่ Global House นะคะ ป๊าป๊าเขาอยากจะมาซื้อที่ฉีดน้ำแรงดันสูง แต่แม่เคจิมาเจอสกูตเตอร์ตัวนี้ก่อนนะคะ ก็เลยอยากจะลองขี่ พอได้เจอความน่ารักของเจ้าตัวนี้ไปแล้วแม่เคจิก็อยากได้ค่ะ ป๊าป๊าก็บอกว่าเธอไม่ค่อยอยากจะได้ของอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ วันนี้แปลกทำไมถึงอยากได้ ป๊าป๊าก็เลยจัดให้ค่ะ เหลือคันสุดท้ายพอดีนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับบ้านค่ะ ก็เลยไม่ได้เอากระบะมานะคะ ของก็เต็มหลังรถค่ะ โชคดีที่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเขาพับได้นะคะ เดี๋ยวให้น้องๆเขาพับแล้วก็เอาใส่รถให้ค่ะ น้องๆก็แอบตกใจของหลังรถนะคะ เพราะว่าเยอะมาก มีทั้งน้ำปลาร้านะคะ ของกินของใช้ข้าวสารอาหารแห้งเต็มรถไปหมดค่ะ นี่เราก็จะเอากลับบ้านแบบนี้เลยนะคะ ป๊าป๊าก็หัวเราะชอบใจใหญ่เลยนะคะ ที่คุณตาเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ซื้อมาค่ะ เคจิเขาก็ตื่นเต้นนะคะ เขาก็บอกว่าอุ๊ยอิจฉาคุณตาคุณยายจังเลย เขาอยากได้นะคะ แต่เคจิเนี่ยโตขึ้นมาหน่อยก็น่าจะขี่ได้เองแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ยังเล็กไปนะคะ ถึงจะคันเล็กเหมือนของเด็กเล่น แต่ว่าพอบิดไปแล้วความเร็วถือว่าเร็วอยู่นะคะ ยังอันตรายสำหรับเด็กค่ะ
これね。
どうした？何の音？何の音？
壊れた。
え
違う違う違う。椅子下がってる。
うん。パパが重すぎて。
ー、えー、やばいよ、ひろき。
あ、壊れちゃったよ。
楽しい？
あのさ、ちょっと自分で運転できた。
自分で一人でもできると思うよ。やってごらん。
でも。
ช่วงบ่ายก็เป็นคิวของคุณตามาซื้อของในเมืองนะคะ วันนี้คุณตาก็จะมาซื้อของเข้าร้านค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยมาด้วย นี่เคจิเขายอมออกจากบ้านแล้วนะคะ ถ้าคุณตาหรือคุณยายไม่ออกจากบ้านเคจิก็ไม่ยอมออกเหมือนกันค่ะ ติดบ้านมากๆเลยนะคะ รอบนี้เคจิก็มาช่วยคุณตาเหมือนเดิมค่ะ มาที่ไรก็ขอช่วยทุกรอบนะคะ ขยันมาก มาถึงก็นั่งประจำที่เลยค่ะ เคจิก็จะมีหน้าที่ซื้อขนมนะคะรถเข็นแบบนี้เอาไว้ใส่ขนมค่ะ ใส่เคจิด้วย ส่วนคุณตาก็จะไปเอารถลากมาใส่เครื่องดื่มนะคะ เคจิก็ช่วยคุณตาเลือกขนมเอาไปขายที่ร้านนะคะ คุณตาบอกว่าเคจิเนี่ยเลือกขนมเก่งนะคะ เคจิเขาชอบขนมหน้าตาน่ารักน่ารักค่ะ เขาเลือกเป็น เนี่ยค่ะ เลือกได้เต็มคันรถแบบนี้ก็ยังไม่พอนะคะ เข็นกันต่อไปค่ะ
そうよね。パパやってって。
พอกลับมาถึงบ้านเคจิก็ยังขยันไม่หยุดค่ะ เขาบอกตั้งแต่ก่อนไปนะคะ ว่าวันนี้จะช่วยคุณตาซื้อของ เอาของขึ้นรถลงรถ แล้วก็จะช่วยเขียนราคาด้วย เคจิเป็นเด็กที่ตั้งใจแน่วแน่ แล้วก็รักษาคำพูดนะคะ บอกว่าจะทำแบบนี้แบบนี้ เขาก็จะทำตามที่เขาพูดจนเสร็จ เขาถึงจะหยุดค่ะ เคจิก็ขนของลงอย่างขมักเขม้น คุณยายเห็นแล้วก็โอ้เอ็นดูนะคะ บอกเอาทีละชิ้นลูก ถ้าเหนื่อยก็พักก่อน ค่อยมาทำใหม่ แต่เคจิกลัวป๊าป๊ากับคุณตาทำเสร็จก่อน กลัวตัวเองจะไม่ได้ทำก็เลยไม่ยอมพักเลยค่ะ
เล็กๆนี่ก็หนักเหมือนกันกะ一個ずつでいいよって。
ครับอืมครับ เดี๋ยวตาเอาน้ำหนักก่อนตาเอาน้ำหนักก่อน
ตรงนี้ก็จะเป็นมุมขนมที่เคจิเขามาหยิบทานทุกวันนะคะ แล้วเขาก็จำได้ค่ะว่าอันไหนเหลือน้อย อันไหนเหลือมากนะคะ นี่เขาก็หยิบขนมอันนี้มาค่ะ แล้วบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอันนี้เหลือนิดเดียวเองนะคะ ดีที่เขาซื้อมาใหม่นะคะแม่เคจิก็ไม่รู้ว่าเขามาแอบเช็คสต็อกก่อนที่จะไปซื้อค่ะ ตอนนี้เคจิก็ช่วยคุณยายเขียนราคาสินค้านะคะ ของอะไรในร้านที่จะต้องเขียนราคาวันนี้เคจิเหมาหมดค่ะก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะ เพราะว่าเคจิเขาไม่ยอมค่ะ เขาจะเขียนเองทั้งหมดนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็ได้เวลาลองของเล่นใหม่ค่ะ เมื่อกลางวันไปซื้อเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงมานะคะ ตอนนี้ป๊าป๊าว่างแล้วก็ได้เวลาเอาออกมาทำความสะอาดแล้วค่ะ ป๊าป๊าก็ยิ้มปลื้มปริ่มกับผลที่ได้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าฉีดไปปุ๊บคราบสกปรกต่างๆเนี่ยหลุดออกนะคะ ก็เห็นเป็นพื้นขาวๆแบบนี้เลยค่ะหันมาด้านเคจิกับคุณยายก็ยังขมักเขม้นกับการเขียนราคาแล้วก็จัดมุมขนมกันอยู่ค่ะ เคจิเขาซื้อขนมมาเยอะมากค่ะ คุณยายก็พยายามเอาขนมทุกอย่างที่หลานเลือกซื้อมาเนี่ยวางโชว์บนเชลฟ์นะคะ รอบที่แล้วเคจิก็ช่วยคุณตาคุณยายเขียนราคาแบบนี้ค่ะทั้งร้านเลยนะคะ คุณตาบอกว่าหลังจากที่เคจิกลับเนี่ยแล้วก็ไปเดินดูของไปเห็นลายมือหลาน คุณตาก็คิดถึงหลานค่ะก็ทิ้งลายมือไว้คุณตาคุณยายคิดถึงอีกแล้วนะคะ ซึ่งการกลับบ้านที่เพชรบูรณ์รอบนี้นะคะ เราตั้งใจจะมาอยู่ที่บ้านให้มากที่สุด อยากจะใช้เวลากับคุณตาคุณยายให้เยอะๆนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจคุณยายค่ะ ให้หายป่วยเร็วๆ จะเห็นได้ว่าคุณยายนะคะ ก็คืออาการดีขึ้นเร็วมากๆค่ะ จากวันแรกที่แบบหน้าตาไม่ค่อยสดใส ขยับร่างกายได้ไม่ค่อยคล่องแคล่วสักเท่าไหร่นะคะ แต่มาวันนี้ค่ะผ่านมาไม่กี่วันเองนะคะ คุณยายก็เดินได้คล่องแคล่วขึ้น แล้วก็หน้าตาสดใสค่ะ ก็คือสีหน้าคุณยายเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ จากที่แววตาดูเศร้าๆ ใบหน้าไม่ค่อยยิ้มแย้มสักเท่าไหร่ แต่พอมีเคจิมาไม่กี่วันคุณยายเปลี่ยนไปเยอะมากๆจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะคะ และช่วงเวลาที่เรามีความสุขมากๆเนี่ยก็มักจะผ่านไปไวเสมอนะคะ วันนี้พวกเราก็ได้เวลากลับเข้ากรุงเทพแล้วค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวกลับกันแล้วนะคะ คุณตาก็คิดถึงหลานค่ะ ยังไม่อยากจากกันนะคะ เคจิก็ร้องไห้ไป หลายโฮแล้วค่ะ เคจิเขายังไม่อยากกลับนะคะ ยังมีความสุข ยังอยากจะอยู่กับคุณตาคุณยาย เพราะว่าอยู่ที่นี่เขารู้สึกอบอุ่นนะคะ ซึ่งการเลี้ยงลูกหลานแบบไทยๆเนี่ยเขาก็จะกอดจะหอม แล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นแบบใกล้ชิดแบบนี้ค่ะ เคจิเขารู้สึกมีความสุข เขาก็เลยไม่อยากกลับนะคะพอคุณตาคุณยายเห็นเคจิร้องไห้ก็น้ำตาจะไหลตามหลานนะคะ แต่แม่เคจินี่ไม่ไหวแล้วค่ะ เห็นเคจิร้องแม่เคจิก็ร้องนะคะ เพราะว่าเรายังอยากอยู่ที่นี่ค่ะ ยังอยากใช้เวลาที่นี่อีกสักระยะหนึ่งนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ทุกคนก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบนะคะ เราก็จะต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองค่ะ เดี๋ยวเราเคจิปิดเทอมหน้าก็จะกลับมาหาคุณตาคุณยายอีกค่ะ วันนี้เคจิก็อ้อนคุณตาคุณยายแบบสุดๆไปเลยนะคะ เมื่อคืนเคจิเขาขึ้นไปนอนกับคุณตาคุณยายค่ะ แต่เหมือนเขาคิดเยอะนะคะ แล้วก็เลยทำให้เขานอนไม่หลับ เขาตื่นตั้งแต่ตอนตีหนึ่งค่ะ แล้วก็คอยไปเปิดม่านดูว่าฟ้าสว่างหรือยังนะคะ คุณยายก็บอกว่าเคจิเขาไม่ยอมนอนนะคะ เอามือคุณยายเนี่ยไปกอดไปหอม แล้วก็บอกว่าเคจิรักคุณยาย คิดถึงคุณยายนะคะ คุณยายก็บอกว่าเขาก็นอนพลิกไปพลิกมา แล้วก็คุยกับคุณยายจนถึงตีสามนะคะ คุณยายเห็นว่าไม่นอนแน่ๆ ก็เลยเอามาส่งแม่เคจิที่ห้องข้างล่างค่ะ เคจิก็เลยยอมหลับไปจนถึงประมาณหกโมงเช้านะคะ สำหรับวันนี้เราจะเข้ากรุงเทพโดยการนั่งรถตู้ค่ะ เราเหมารถตู้ไปนะคะ ที่เหมารถตู้เพราะว่าครั้งแรกเนี่ยจะพาคุณยายไปเที่ยวกรุงเทพด้วยสัก สองสาม วัน แต่คุณยายป่วยเข้าโรงพยาบาลก่อนนะคะ แพลนการเที่ยวก็เลยยกเลิกไป แต่ว่าเราก็ไม่ได้ยกเลิกรถตู้ค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายการเดินทางโดยรถตู้กับเครื่องบินเนี่ยก็คือพอๆกันนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยคุณตาก็ไม่ต้องขับรถไปส่งเราที่จังหวัดพิษณุโลกด้วย แม่เคจิก็เป็นห่วงคุณตาคุณยายตอนขากลับด้วยนะคะ ก็เลยนั่งรถตู้จากบ้านเราเข้ากรุงเทพกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนจะกลับวันนี้ก็จะต้องไปหาทวดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปลาทวดก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหสูงโลเลยเว้ย